สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของแม่เพลินดูดวงนะคะ วันนี้ Pick a Card 3กองเช่นเคยค่ะ มาในหัวข้อที่ว่าเรากับเขาจะไปด้วยกันรอดหรือเปล่า รอดไม่รอดนะคะ ความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะ ใน 3 กองนี้นะคะ ก่อนที่จะเลือกกองไพ่ค่ะ กดติดตามให้กับแม่เพลินไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดหัวใจค่ะ เลือกกองไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ว่าเลือกกองไหนจ้ะ อ่ะตั้งจิตดีๆนะคะแม่เพลินเลือกเริ่มที่กองที่ 1 ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงนะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะไพ่ขึ้น Six of Pentacles ค่ะกึ่งๆ ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะความสัมพันธ์เรื่องราวเดิมๆเก่าๆเก็บมาคิดเก็บมาเครียดประมาณนี้นะคะ ยังตัดใจจากใครบางคนไม่ได้ มองว่าในความสัมพันธ์นี้มีรักสามเศร้ามีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นะคะ มีการที่จะต้องเลือกกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้น Six of Wands ค่ะ เราอยากรู้ใจเขาว่าเขาจะเอายังไงกันดีค่ะไพ่ขึ้น Seven of Wands นะคะ ในความสัมพันธ์นี้แม่เพลินคิดว่าตัวเราน่าจะกำลังที่จะตัดสินใจแล้วล่ะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้อยู่ เป็นความรักที่มันทำให้เราทุกข์ขนาดนี้นะคะแม่เพลินคิดว่าเราขอรอดในฝั่งเราดีกว่า มองว่ารอด แต่รอดแบบการ move on ออกมาจากเขานะจ๊ะรอดแบบ move on เพราะฉันไม่เอาแล้วฉันไม่ไหวแล้วประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ คนที่เลือกในกองที่ 2 ค่ะ ความสัมพันธ์เรากับเขาจะรอดหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะไพ่ขึ้น Eight of Wands นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างนิ่งๆ ประมาณนี้นะคะไพ่ขึ้น Four of Wands มีปัญหา การนิ่งมีปัญหาแล้วก็ Six of Pentacles ค่ะ จริงๆแล้วเราสองคนคุยกันดี มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย Eight of Wands น่าจะเป็นความรักที่รู้กันสองคนก็ได้นะคะประมาณนี้จึงทำให้เราสองคนรู้สึกได้ว่าเฮ้ยมันจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ารอดไหมรอดไม่รอดขึ้นอยู่กับตัวเรา เพราะว่ามันเป็นรักที่อยู่ในความลับอะแม่เพลินคิดว่ามันรอดแต่รอดมันก็แบบเปิดเผยให้ใครไม่ได้อยู่ดี ทางนี้และทางนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเท่านั้นว่าจะออกมาหรือเปล่านะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ ความสัมพันธ์จะรอดหรือเปล่านะคะไพ่ขึ้นมา 5 ถ้วยน้อยใจหน่อยนะประมาณนี้นะคะไพ่ขึ้น 3 เหรียญนะคะ แล้วก็เรื่องของ Knight of Swords ค่ะ เราต้องคอยดูแลคอย take care คอยเอาใจเขาอย่างเดียว และตัวเราล่ะทำไมเขาไม่สนใจเราบ้างประมาณนี้นะคะ ดังนั้นถามว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเราเหมือนกัน ดังนั้น ถ้ามันทุกข์มากๆทำไมฉันจะต้องคอยเอาใจทำไมฉันจะต้องง้อเขา เขาไม่เคยสนใจเราเลย ดังนั้นถามว่าเราควรจะทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเขาหรอ รอดไม่รอดนะคะแม่เฟิร์นบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับตัวเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการรอดตรงนี้ถ้าเกิดเราลองนิ่งดูค่ะ คิดว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้เราทุกข์หรือเปล่า เราทุกข์เพราะอะไร รักใด ๆ ก็ตามมันต้องมีความสุขสิแล้วทำไมเราถึงไม่มีความสุขแม่เฟิร์นคิดว่านะคะ เรานะคะควรจะเอาตัวรอดออกมาก่อน นั่นหมายความว่า move on ถึงจะมีความสุขนะจ๊ะแม่เฟิร์นเป็นกำลังใจให้นะคะ ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับตัวเราเท่านั้นการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครทั้งสิ้น รักตัวเองให้มากๆแล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำอย่างไรให้เราได้รอดนะ